7 8 9
นับด้วยนับด้วย สวัสดีครับทุกคน TJ Diary ครับผมกลับมาแล้ว มีคนงอนแอบตึงตึงตึงไหมรู้สึกตึงตึงไหม พี่จีเขางอนก็เลยรู้สึกว่า จะง้อยังไงดีดูไม่สนใจผมเลยเดินเล่นกับแมว ดูครับ เจ ไม่สนใจด้วยเจ เจ เจให้ต่อยท้อง100 ครั้ง เอ้ย หายงอนเลยนะ
อืม
ต้องหายงอนเลยนะ
อืม
มาจริงนะดีๆนะ
อืม
กล้องบอกเลยนะ หายงอนนะ แต่ยิ้มแล้วนี่หายงอนแล้วเนี่ยพอแล้วมั้ง มา100 ครั้งมา100 ครั้งนะต้องหายงอนโอเคนะจัดไป
นับทำไมอ่ะ
นับด้วยดิ เก่งอยู่นะนี่ แค่เก่งก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ต้องหายงอนเลยนะ10 ครั้ง
ร้อย
เอาเหรอ100 ครั้งนะ
เออ
หายงอนเลยนะ
เอาลงดี
ไม่ก็เก่งไงงั้นช่วยเก่ง
ก็ไม่ฟังอ่ะ
แหมเหมือนท้องมีซิกแพคอะ นับด้วยนับด้วยนับออกเสียงดิ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยวนะโอ้ย30
1
มา เร็ว หายงอนยัง
มา เอ้ย
มาเธอต้องนับดังๆด้วยดิ
เอาลูกทิพย์
เขาไม่ได้ยินอ่ะ
มา
30แล้วนะ
31
31ต่อยที่อื่นด้วยต่อยที่อื่นบ้าง เบาๆไม่ต้องแรงมากก็ได้มั้ง หายงอนยังไง หายยัง
ให้มันครบๆเร็วเร็วเร็ว
นับด้วยนับ
6 7 8 8
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยตรงอื่นบ้างดิ
เร็ว เดี๋ยวก่อน ก็บอกว่าให้ต่อยท้อง เร็ว หนู
ตรงที่อื่นนะ
เออ
นะ
2 6 3 4 5 6 3 7 3 4 5 7 6 7 8
เหมือนจะเบานะ อุ้ย นับดังๆเลยดิ ยิ้มเลยดิแต่ต่อยแรงมากเลยไหม
20มาเร็ว
นับ
จะหมดแล้วหิวข้าว
80 ไปนะ80แล้วเมื่อกี้ มา
8 1 2 3 4 5 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100นะ
เป็น100ที่ไม่ธรรมดาเลยนะ คือต่อยไม่ได้แรงนะ ต่อยแบบเบาๆ แต่100ทีอ่ะ ย้ำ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 อ่ะ ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ เธอหายโกรธยังเนี่ย
จะโกรธก็ตอนจะกินข้าวทำให้กินสักทีเนี่ยเอ้ย
ฮะ มาเร็วมาบอกคนดูก่อนหายโกรธแล้วอ่ะ
หาแล้ว
<laughs> โอเคครับ ก็100ครั้งครับกับการหายงอน ก็ ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ต่อยเสร็จแล้วก็กิน
หืม หิวข้าว
<laughs> กด sub ด้วย